สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ มาพบมาพ้อกับช่อง Moo Family Style นะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินน่ะได้หายจากโควิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ออมสินก็ฟ้าวเข้าสวนเลยค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าออมสินจะต้องเฮ็ดอีหยังแน่นะคะมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอเป็นการอัปเดตสวนไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ สวนนะคะ อันนี้ก็ดอก ออมสินเอิ้นดอก เอิ้นวัชพืชเนาะ แต่ว่าเบิ่งดอกเขานะ แต่ออมสินจ่งเขาไว้นะคะ ทุกคน ออมสินอยากเห็นดอกเขาเนาะ ว่าดอกเขาเป็นจั่งใด นี่ค่ะ ดอกพุ่มใหญ่ๆนะคะ ดอกเขาก็สวยเหมือนกันนะคะ หญ้าก็เกิดเต็มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ หญ้าเกิดเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ บ่มาบ่กี่มื้อนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ ดอกหอมนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ ออมสินก็สิเก็บเขาไปผัดนะคะ ทุกคนค่ะ ผัดใส่หมูเนาะ ก็แซ่บเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์ก็ได้กินดอกหอมคือกันละเนาะ อย่าว่าไปเด้อนะคะ ปลูกหอมนะคะ ก็ได้กินดอกหอมค่ะ แต่ว่าอย่าไปถามถึงหัวนะคะ หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะของวันเสาร์นะคะ ที่ออมสินได้เพิ่งได้เข้าสวนมื้อแรกหลังจากที่ออมสินหายจากโควิดนะคะ ออมสินก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ เห็นบ่ค่ะ ออมสินบ่ได้เข้าสวนประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ เบิ่งเห็ดออมสินเกิดแล้วนะคะ ทุกคน มันก็ยังเห็ดเฟียงนะคะ ทุกคน แต่บ่แน่ใจนะ มันเป็นเห็ดแบบใดนะคะ เอาซะว่าเฮาบ่กินนะคะ เฮาวางไว้แล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ เห็ดที่เกิดอยู่ในสวนนะคะ คิดเบิ่งค่ะว่าปลอดสารพิษขนาดไหน เห็ดก็ยังเกิดนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างที่ออมสินบอกนะ หญ้าเกิดเต็มนะคะ นี่หินนะคะ ที่เอาออกจากไอ้แปลงผักนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณนี้นะคะ ออมสินก็สิจัดการถางนะคะ ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็บ่เห็นออมสินถางนะคะ เพราะว่าออมสินมาอัปเดตให้เบิ่งเฉยๆนะ ค่ะ มาเบิ่งที่ล็อก 6A กันนะคะ ทุกคนค่ะ ไปข้ามไป ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง ข้อยอยากสินั่งฮ้องไห้นะคะ หรือข้อยสิดีใจดีนะคะ ทุกคนค่ะ ต้นกวางตุ้งของข้อยต้นน้อยๆเป็นดอกหมดแล้วนะคะ กระด้างหมดแล้วนะคะ คือบอกง่ายๆ คือเขาใหญ่หมดแล้ว แต่บ่ได้สามารถได้ผลผลิตนะคะ เอาเป็นว่าเฮาเก็บเป็นหน่วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าต้นมันน้อยแล้วมันก็เป็นดอกนะทุกคน เนี่ยค่ะ เบิ่งเอา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะ ต้นไอ้ผักชีลาวนะคะ ก็เป็นดอกแล้วค่ะ อย่างที่ออมสินได้ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ เขาเป็นดอกนะคะ แล้วเขาก็เป็นเมล็ด ออมสินก็สิตัดเขานะคะ แล้วหว่านเมล็ดอีกรอบหนึ่งค่ะ เบิ่งดอกไม้ข้อย ต้นกวางตุ้งข้อยบ่ได้กินซ้ำนะคะ มาฝั่งทางนี้นะคะ ล็อก 3 นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นข้าวโพดออมสินนะคะ ซึ่งออมสินเพิ่งเปิดนะคะ เปิดพลาสติกเขามื้อแรกนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ออมสินเปิดพลาสติกเขามื้อวานนะคะ ร่องนี้นะ ค่ะ พอเขาได้รับน้ำฝนแล้ว โอ้โห เขาเขียวขึ้นมาเลยนะคะ พอมื้อคืนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 11 องศานะคะ เขาก็ยังพอรับได้นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เปิดมาปั๊บเขียวปุ๊บเลย เพราะว่าฝนมันตกนะ ออมสินก็ถือว่าโชคดี เห็นบ่เหลืองๆแบบนี้นะคะ แต่ก่อนนี่เหลืองแบบเนี้ยหมดทุกแถวเลยนะคะ เป็นทุกต้นนะคะ บัดทีนี้ได้รับน้ำฝนมา อ้าว เขียวซะงั้นนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ออมสินก็ถอดที่คลุมพลาสติกนะคะ ออมสินก็เอาพลาสติกออกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวออมสินก็สิจัดการถอนหญ้านะคะ แต่ว่าคลิปนี้อย่างที่ออมสินบอกขออัปเดตสวนไปก่อนแล้วกันนะคะเนาะ บ่ทันได้ถอนหญ้านะคะ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ ลุยถอนหญ้าอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นหอมนะคะ หลุดออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าอิหยัง ออมสินบ่ได้เสียบเขาลงลึกๆนะ เสียบแค่ลงนิดหน่อยนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ หว่างหั้นนะคะ ทุกคนเห็นออมสินบ่ได้เอาเน็ตออกเนาะ บัดทีนี้ออมสินเอาตาข่ายออกนะคะ เบิ่งว่าเขาดันขึ้นมาแบบเต็มที่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถือว่ากวางตุ้งนะคะ ที่ปลูกครั้งนี้นะคะ เอาเป็นว่าบ่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเขาแก่เร็วมากนะคะ ทุกคนค่ะ ต้นบ่อวบนะคะ ต้นน้อยๆนะคะ แล้วก็ดันขึ้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาเบิ่งฝั่งทางนี้นะคะ ตาหมูนะคะ ก็ได้เคลียร์พื้นที่นะคะ กรีนเฮาส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเบิ่งลักษณะภายในนะคะ ของกรีนเฮาส์นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ลาวถาง ลาวเอาหญ้าอิหยังออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกๆคนค่ะ ถือว่าเป็นการอัปเดตสวนไปในตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างนะคะ กระจกนี่ใสๆนี่คือลาวปิดหมดนะคะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวก็สิให้ลาวเอามาทำความสะอาดกระจกทีหลังนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ เนี่ย เป็นปิดหมดแล้วนะคะ อุณหภูมิอยู่นี่ประมาณ 30 องศานะคะ ทุกคนค่ะ จะค่อนข้างอบอ้าวนิดนึงนะคะ บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าเฮาให้ต้นพริกต้นมะเขือนะคะ ทุกต้นนะคะ บักเขือเทศนะคะ เกิดนะคะ เนี่ยค่ะ ออมสินก็สิเอาถุงนี้ละค่ะ ทุกคนค่ะ ใส่ดินนะคะ เพื่อที่ปลูกพวกบักพริกบักเขือนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นน่ะให้ตาหมูสาธิตนะคะ เพิ่นก็สาธิตดีดีเด้ทุกคน เอา ว่าไหนตาหมูทรงสิรอดบ่เนี่ย <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็สิเอาวางไว้แบบเนี้ยค่ะ วางไว้ตรงพื้นนะคะ ทุกคน เจาะรูนะคะ ให้ลาวเจาะรูก่อนนะคะ แล้วค่อยยังใส่ดินนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาดินมาใส่นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะสาธิตในการใส่ดินแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ออมสินก็มาตักดินในยูล็อก 6B นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ตักดินใส่กระคุนะคะ เพื่อที่จะไปใส่ถุงนะคะ แล้วก็สิเอาไอ้พวกพริกนะคะ ที่ออมสินปลูกในกระถางนะคะ ย้ายลงถัง ย้ายลงถุงใหญ่นะคะ ที่ออมสินเตรียมไว้เนาะ เนี่ยค่ะ ตักนะคะ ย่างค่ะ ย่างผ่านต้นสลัดก็ โอ้ สะออนต้นสลัดนะคะ เนี่ยค่ะ แบกเข้าไปค่ะทุกคนค่ะ ทรงสิเมื่อยนะคะ <laughs> แต่ก็บ่จ่อยนำเขานะคะ ทุกคนค่ะ เอาถือว่าร่างกายแข็งแรงแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ หายจากโควิดปั๊บนะคะ ก็มาลุยสวนเลยค่ะ
อากาศข้างในจะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวเด้อค่ะ 33 องศานะคะทุกคน ประมาณ 33 องศา นี่นะ
ค่ะ ก็คลุกดินนะคะ ออมสินจะถุงหนึ่งนี่ออมสินจะใส่ 2 กะคุนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าออมสินจะใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็ขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่ 2 กำนะคะ ต่อ 1 ถุงนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องใส่แบบประหยัดนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ว่าดินนี่ใส่ 2 กะคุต่อ 1 ถุงปุ๋ยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เทใส่ไปแบบนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลย ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในฝั่งทางนี้นะ ส่วนฝั่งทางนี้ออมสินค่อยมาเก็บมื้ออื่นนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ จักหน่อย นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ที่พากันได้มานั่งพักเมื่อยนะคะ จากที่ออมสินไปถือไอ้ไปเอาดินนะคะ ทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นั่งพักกันนะคะ ดื่มกาแฟนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นผักชีต้นหอมนะคะ ที่ออมสินปลูกไว้และคลุมด้วยพลาสติกนะคะ ทุกคนค่ะ เอามาฝากกันนะคะ นี่ค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าออมสินพามาหาเก็บผักสลัดแล้วก็พาไปถางหญ้าค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า